ครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงฤดูมรสุมนะครับจะเห็นมีภาพ ที่ปรากฏนะครับต้นไม้โค่นล้ม มากมายนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ตามแหล่งท่องเที่ยวในเขตอุทยานแห่งชาตินะครับก็ต้อง ขอความกรุณาท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่เข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ต้องระมัดระวังในการจอดรถต่างๆหรือการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าต้นสนที่อยู่ริมทะเลถือว่ามีมีความ มีโอกาสที่จะโค่นล้มจากการเกิดพายุได้นะครับอย่างที่เมื่อวานซืนนะครับที่ ต้นสนได้โค่นล้มทับ ด่านตรวจ เข้าเขตอุทยานแห่งชาตินะครับก็ถือว่า ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับก่อให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนนะครับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับการท่องเที่ยวต่างๆก็ใช้ความระมัดระวังนะครับการท่องเที่ยวการจอดรถต่างๆนะครับก็ต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยและก็ต้อง ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่อุทยานกำหนดนะครับ อย่างเช่นการถ้าหากคลื่นลมแรงก็ไม่ควรที่จะเล่นน้ำนะครับก็ต้องระมัดระวังครับ
แล้วที่ป้อมป้อมที่พังเสียหายอะค่ะเบื้องต้นประมาณเท่าไหร่ได้
ครับในเบื้องต้นประมาณคร่าวๆก็ประมาณ ห้าหกหมื่น บาทที่จะต้องซ่อมแซมใหม่นะครับเป็น
เอา
เป็นป้อมเป็นด่านจัดเก็บค่าบริการเข้าเขตอุทยานบริเวณหาดยงหลิงหน่วยยงหลิงครับ
ตอนนั้นมีใครได้รับบาดเจ็บไหมคะ
ไม่มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บนะครับเนื่องจากว่าเป็นการ เป็นการโค่นล้มในช่วงที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติอยู่ครับ
แล้วช่วงนี้ก็คือห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำ
คือในช่วงที่มีลมพายุแรงพายุคลื่นลมแรงก็ จะมีประกาศเตือนของเจ้าหน้าที่ว่าห้าม ท่องเที่ยวหรือห้ามเล่นน้ำบริเวณดังกล่าวครับ